มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการวิ่งมาราธอนอย่างไดโกะค่ะ ร็อกเกอร์หนุ่มหน้าหล่อไดโกะแห่งวง Breakers นะคะตัดสินใจเข้าร่วมรายการ 24 Hours Television 38 ทางช่อง NTV เพื่อเป็นนักวิ่งมาราธอนเพื่อการกุศล เพราะว่าไดโกะบอกว่าตอนนี้เขากำลังตื่นเต้น เพราะไม่เคยคิดที่จะทำอะไรแบบนี้มาก่อน เขาใช้เวลาคิดมา1สัปดาห์เต็มก่อนจะตัดสินใจ แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่เสียใจทีหลังแบบ 100% เพราะเขารู้สึกดีมากที่จะได้แชร์ความรู้สึกนี้กับทุกๆคน ไดโกะเผยว่าเขาตัดสินใจที่จะวิ่งมาราธอนเพราะแรงเชียร์ที่เขาได้จากแฟนๆทั่วญี่ปุ่นค่ะ เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนร่วมวงฟัง ซึ่งพวกเขาก็สนับสนุนให้ไดโกะทำอย่างอื่นนอกเหนือจากดนตรีมาโดยตลอดอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงยินดีอย่างยิ่งกับการตัดสินใจของไดโกะในครั้งนี้ และก็ให้กำลังใจกับเขาด้วย ไดโกะยังเผยว่าที่ผ่านมานะคะระยะทางไกลที่สุดที่เขาเคยวิ่งได้ก็คือ 12 กิโลเมตร ตอนสมัยเรียนมัธยม เขาคิดว่าการเป็นร็อกเกอร์ที่สุขภาพดีนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ดังนั้นก็เลยคิดว่าจะใช้โอกาสนี้เพื่อพัฒนาศักยภาพร่างกายของเขาเองด้วย นอกจากนี้ไดโกะยังสัญญาว่าจะฝึกอย่างหนัก และหลังจากที่เขาตัดสินใจว่าจะเป็นนักวิ่งแล้วเขาก็จะทุ่มเททุกอย่าง ถึงแม้ว่าเขากำลังจะมีทัวร์คอนเสิร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากที่จะทำมันโดยที่ไม่ทำให้ส่งผลกระทบกับทัวร์ค่ะ รายการ 24 Hours Television 38 ที่ไดโกะจะไปร่วมวิ่งมาราธอนด้วยนั้น จะออกอากาศวันที่ 22 และ 23 สิงหาคม โดยมีวง V6 และ Hey Say Jump เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ดีมากนะการวิ่งมาราธอน
ฟังแล้ว เนอะนึกถึงคุณนาวินต้าเลยอะ
โหยตอนนี้พี่นาวินต้าเขาไปนู่นแล้วไปไตรกีฬาคุณตูนบอดี้สแลมเนี้ย
ใช่ไหมแต่ละคนอ่ะฟิตฟิตกันนะคะ
นะครับ ใช่ชวนผู้หญิงไปวิ่งบ้างดีกว่า งาน Midnight Run อะไรอย่างนี้ไปไหม
ขอบคุณ มาก เดี๋ยวว่ากัน <laughs>